สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับลูกสุนัข Labrador Retriever ค่ะ ลูกสุนัข Labrador Retriever นะคะ มีต้นกำเนิดมาจากทางยุโรปค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีที่อังกฤษแล้วก็ที่อเมริกานะคะ แต่ในประเทศอื่นๆก็มีเช่นกันค่ะ แต่ว่าที่อังกฤษนะคะ ไซส์ของ Labrador เนี่ยจะค่อนข้าง compact แล้วก็ได้มาตรฐาน ในปัจจุบันนะคะ Labrador เนี่ยยังใช้ในการเป็นสุนัขตำรวจค่ะในการตรวจหาสิ่งเสพติด อีกทั้งยังใช้ Labrador ในการดูแลผู้พิการนะคะ นี่แหละค่ะความน่ารักของ Labrador